ห้วยระไซร์ แพสวย อาหารอร่อย บรรยากาศดี น้ำใส เหมาะกับการพักผ่อนช่วงวันหยุดกับครอบครัวและเพื่อนๆ อาหารมีมากมาย ของทะเล อาหารอีสาน มีครบจบที่เดียว ห้วยระไซร์ เป็นโครงการอนุรักษ์ฟื้นฟูอ่างเก็บน้ำ ตั้งอยู่ที่บ้านตะเปียงจรัง หมู่ 4 ตำบลสวาย อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ มีความกว้าง 414 เมตร มีความยาว 1,125 เมตร บรรจุน้ำ 1,379,550 ลูกบาศก์เมตร ก่อสร้างเสร็จเมื่อวันที่ 4 เมษายน พ.ศ. 2562 สถานที่เที่ยวแห่งนี้เกิดมาได้อย่างไร เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปสัมภาษณ์พี่ๆเขา ไปฟังพร้อมๆกันเลยครับ
สวัสดีครับ อันนี้เราก่อตั้งมายังไงของใคร
ของหมู่บ้านนะคะ
เป็นของหมู่บ้าน
ค่ะ
เป็นของหมู่บ้าน
ผู้ริเริ่มนะคะ
ผู้ใหญ่เป็นผู้ริเริ่ม
ค่ะ
ทำแพขึ้นมา
ค่ะของหมู่บ้าน
ของหมู่อะไรครับ
หมู่ 4 ตำบลสวายค่ะเมืองจังหวัดสุรินทร์
อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ
ก็เห็นว่าแหล่งเป็นที่เหมาะสมอะค่ะเป็นน้ำสวยมากตั้งแต่ขุดลอกมา เริ่มนี่ก็ชั่วโมงละ150ถ้าเปิดเป็นทางการก็ชั่วโมงละ200ค่ะ
เราเปิดมากี่เดือนแล้ว
10 วันค่ะ
เราเปิดมา10 วันแล้วนะครับนี่
10 กว่าวันแล้วค่ะ
แล้วปกติคนมาเยอะไหมครับกลางวัน
เสาร์อาทิตย์ก็มาเยอะอยู่ค่ะ
เต็มแพเลย ตอนนี้เรามีแพกี่หลังแล้วครับ
ของหมู่บ้าน5 หลังค่ะ
ของหมู่บ้าน5 หลัง
ค่ะ
เราจะทำกี่หลัง
ก็รอดูงบประมาณว่าชาวบ้านจะรวมกลุ่มได้เยอะค่ะ
การตอบรับดีไหม
ดีค่ะ
โอ้ดีแล้วของหมู่บ้าน
ค่ะ
โอ้โหอยากฝากไปยังผู้ที่รับชม
แต่เราจะอยากให้มาเที่ยวเยอะๆนะคะ
เยอะๆเลยค่ะ
อยู่ใกล้ใกล้ตัวเมืองด้วยค่ะไม่ไกลมาก
ของสุรินทร์เราเนาะนะครับก็อยากให้มาเที่ยวกันเยอะๆเนาะ
ค่ะ
นะครับเอาใจช่วยหมู่บ้านนี้นะครับขอให้ประสบความสำเร็จให้คนมาเยอะๆนะครับเนาะเอาบ๊ายบาย
เป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชม เมื่อได้ฟังความเป็นมาของสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้แล้วนะครับ หลายๆคนก็เริ่มอยากมาแล้วนะครับ ก็อยากเชิญชวนนะครับ ปิดยาวนี้นะครับ ก็ลองมาสัมผัสกับบรรยากาศดีๆ แพสวยๆ อาหารอร่อยๆนะครับ ก็อยากเชิญชวนนะครับ หมู่บ้านนี้นะครับ ก็คนเป็นกันเองยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เอาวันนี้ผมกับทีมงานก็ขอลาไปก่อน พบกันคลิปหน้าว่าผมจะพาทุกท่านไปเที่ยวที่ไหนอีก หรือไปดูข่าวสารสาระน่ารู้อะไรอีก ก็อย่าลืมติดตามชมนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ